สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆ วันนี้เรามาฟังความคิดเห็นของชาวอินโดนีเซีย เมื่อทีมชาติไทยชนะอินโดนีเซียไปด้วยประตูรวม 6-2 และคว้าแชมป์ฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน AFF Suzuki Cup 2020 เป็นสมัยที่ 6 โดยในเกมนัดที่ 2 นี้ เนื่องจากทีมชาติไทยมีประตูรวมอยู่แล้ว 4-0 ทำให้อินโดนีเซียต้องเปิดเกมบุกเข้าใส่ และสามารถทำประตูทีมชาติไทยได้ในนาทีที่ 7 เป็น 1-0 หลังจากนั้นทีมชาติไทยได้แก้เกมในครึ่งเวลาหลัง และสามารถทำประตูเพิ่ม 2 ประตูจากอดิศักดิ์ไกรษรและสารัชอยู่เย็น ทีมชาติไทยออกนำอีกครั้งเป็น 2-1 แต่อินโดนีเซียยังไม่ยอมแพ้ ตีเสมอเป็น 2-2 และจบเกมทีมไทยชนะด้วยประตูรวม 6-2 ทำให้ทีมชาติไทยคว้าแชมป์เป็นสมัยที่ 6 เรามาฟังกันว่าชาวอินโดนีเซียจะมีความรู้สึกอย่างไรต่อเกมนี้ ก่อนจะเข้าไปฟังคลิปสนุกๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปในช่องของเราด้วยนะครับ มาเริ่มกันที่ชาวอินโดนีเซียคนแรก โดยเขาได้มากล่าวตรงนี้ว่าในซีเกมที่เวียดนาม พวกเราจะได้เหรียญทองแน่นอน ดูจากผู้เล่นอายุน้อยเหล่านี้แล้ว สามารถสู้กับทีมชั้นนำของอาเซียนได้ แต่อย่าบ้าไปไล่โค้ชชินแทยองออกก่อนนะ ไม่งั้นทุกอย่างก็จบ มาต่อกันที่ชาวอินโดนีเซียคนต่อมา ไม่มีอะไรเหมาะสมไปกว่าทีมไทยในเวลานี้แล้ว ส่วนอินโดนีเซียนั้นยอดเยี่ยม พวกเรามีผู้เล่นอายุน้อย และสามารถพัฒนาต่อไปได้ พวกเขาจะสร้างปาฏิหาริย์ให้กับอินโดนีเซียในอนาคต ความคิดเห็นต่อมา ไม่เป็นไร ฉันภูมิใจในตัวพวกคุณ ไม่อยากจะเชื่อเหมือนกันว่า นักเตะอินโดนีเซียส่วนใหญ่อายุ 21 เท่ากับฉัน แล้วกลับมาสู้กันใหม่ในครั้งหน้า ยินดีกับทีมไทยด้วย มาต่อกันที่ชาวอินโดนีเซียคนต่อมา เขาได้มีมุมมองตรงนี้ว่าเราทำได้ยอดเยี่ยมแล้วในครั้งนี้ แต่อยากให้ทุกคนช่วยกันพัฒนาลีก เพราะลีกอินโดนีเซียนั้นอ่อนแอเกินไป ที่จะหานักเตะมาเป็นกำลังสำคัญ ดูอย่างทีมไทย พวกเขามีนักเตะจากลีกคุณภาพหลายคนที่สามารถทดแทนกันได้ มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อมา อินโดนีเซียตอนนี้ขาดกองหน้า ซึ่งเป็นตำแหน่งที่สำคัญ เราหาไม่ได้จากลีกท้องถิ่นของตัวเอง และเกมนี้เราก็พึ่งกองกลางมากเกินไป แต่กองกลางเราดันสู้ไทยไม่ได้ มาต่อกันที่ชาวอินโดนีเซียคนนี้เขาได้มากล่าวตรงนี้ว่า ถ้าเกมแรกอินโดนีเซียเล่นได้แบบนี้ เกมที่ 2 มันคงจะง่ายกว่านี้เยอะเลย เพราะ 4-0 มันห่างจนทำให้ทุกคนท้อแล้ว ชาวอินโดนีเซียคนต่อมาเขาได้มากล่าวตรงนี้ว่า ไทยมีผู้เล่นแดนกลางที่มีคุณภาพมาก พวกเขาสามารถต่อบอลกันได้หลายนาที โดยไม่เสียบอลเลย นี่ทำให้เราเล่นได้ยากมาก ในทั้งสองนัดที่ผ่านมา มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อมา อย่างน้อยในเกมนี้เราก็ไม่ได้แพ้ ศักดิ์ศรีของพญาครุฑยังอยู่ เราทำให้ทุกคนได้เห็นถึงศักยภาพของผู้เล่นอายุน้อย และมันก็จะเป็นอนาคตอันยิ่งใหญ่แน่นอน ความคิดเห็นชาวอินโดนีเซียคนต่อมา ต่อไปนี้เราก็สามารถพูดได้เต็มปากแล้วว่า อินโดนีเซียไม่กลัวใคร ปีนี้เราสามารถผ่านมาถึงรอบชิงได้ และสู้ด้วยกำลังทั้งหมดที่มีได้อย่างยอดเยี่ยม มาต่อกันที่ชาวอินโดนีเซียคนต่อมา ขอบคุณนักเตะทุกคนที่สู้อย่างเหน็ดเหนื่อย และขอบคุณโค้ชที่เข้ามาทำให้อินโดนีเซียที่หลับอยู่ได้กลับมายิ่งใหญ่อีกครั้ง ฉันเชื่อว่าเราสามารถคว้าแชมป์ได้ หากยังเป็นการนำทัพของโค้ชชินแทยองอยู่ มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อมา ฉันภูมิใจที่มีเพียงอินโดนีเซียเท่านั้นที่เป็นรองแชมป์ถึง 6 สมัย แชมป์ไม่เคยเป็นของเราเลย นี่เป็นโชคชะตาของเรา มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อมา เขาได้มากล่าวสั้นๆตรงนี้นะครับว่า อย่างน้อยตลอดรายการอินโดนีเซียแพ้แค่ในรอบชิงเท่านั้น นี่คือความภาคภูมิใจในครั้งนี้ มาต่อกันที่ชาวอินโดนีเซียคนต่อมา เขาได้มากล่าวตรงนี้ว่า อินโดนีเซียมีผู้เล่นอายุต่ำกว่า 23 ปีถึง 90% ในทีม แต่สามารถเป็นแชมป์กลุ่มเหนือเวียดนาม และชนะสิงคโปร์ผ่านเข้ามาในรอบชิง มันยิ่งใหญ่มากสำหรับฉัน เพราะนี่คือทีมในอนาคตของอินโดนีเซีย มาต่อกันที่ชาวอินโดนีเซียคนต่อมา ทีมไทยเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมทั้งสองเกม ยากที่จะเอาพวกเขาลง แต่นักเตะของเราทำให้เห็นถึงความพยายามตลอดทุกนัด พวกเขาไม่ยอมแพ้ถึงแม้ว่า 4-0 ในเกมแรกเป็นเรื่องที่ยากมาก มาต่อกันที่ชาวอินโดนีเซียคนนี้เขาได้มากล่าวว่า ผู้เล่นไทยหลายคนอายุเยอะแล้ว ต่อไปนักเตะอินโดนีเซียชุดนี้จะเข้ามาแทนที่เราจะกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้ง ชาวอินโดนีเซียคนต่อมาดูเขาจะสังเกตนักเตะไทยในครั้งนี้นะครับ โดยเขาได้เข้ามากล่าวตรงนี้ว่า นักเตะไทยดูเฉยๆกับการเป็นแชมป์ในครั้งนี้มาก คงเป็นเพราะพวกเขาเคยคว้ามันมาบ่อยครั้งแล้ว น่าเจ็บใจจริงๆ มาต่อกันที่ชาวอินโดนีเซียคนต่อมา ฉันเฝ้ารอแชมป์รายการนี้มาโดยตลอด เราไม่เคยได้มันมาเลย และนี่ก็เป็นอีกครั้งที่เพื่อนรักอย่างทีมไทยคว้าไปต่อหน้าเรา มาต่อกันที่ชาวอินโดนีเซียคนต่อมา ทีมไทยไม่ผิด กรรมการไม่ผิด โค้ชไม่ผิด ผู้เล่นเราก็ไม่ผิด โชคชะตาทำให้อินโดนีเซียเป็นรองแชมป์แบบนี้ เหมือนกับอาร์เซนอลที่เป็นอันดับ 4 ของพรีเมียร์ลีกอังกฤษมาโดยตลอด มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อมา นักเตะทุกคนทำได้ยอดเยี่ยมมาก แต่อินโดนีเซียกลับต้องมาเจอกับทีมไทยที่มีผู้เล่นพร้อมที่สุดในครั้งนี้ มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อมา ในปี 2022 หวังว่าโค้ชชินแทยองจะพาอินโดนีเซียคว้าแชมป์มา เพราะอินโดนีเซียพร้อมแล้วที่จะกลับมาทวงความยิ่งใหญ่ที่เราทิ้งมันมาหลายปี มาต่อกันที่ชาวอินโดนีเซียคนต่อมา เขาได้มีมุมมองตรงนี้นะครับว่า เห็นการเล่นของนักเตะจากต่างแดนของทีมไทยแล้ว ฉันอยากให้นักเตะอินโดนีเซียกล้าที่จะออกไปหาประสบการณ์ และนำมันมาพัฒนาทีมอินโดนีเซียสักที ชาวอินโดนีเซียคนต่อมา การเล่นที่ขาวสะอาด และการเล่นที่เป็นระบบ สิ่งเหล่านี้ฉันอยากให้เกิดขึ้นกับทีมอินโดนีเซีย ซึ่งทีมไทยทำให้เราเห็นแล้วว่ามันต้องทำอย่างไร ความคิดเห็นต่อมา ในเกมที่ 2 อินโดนีเซียทำได้ยอดเยี่ยม จงรักษามาตรฐานนี้ไว้ และพัฒนาต่อไป เราสามารถสู้ได้ทุกทีมในอาเซียน มาต่อกันที่ชาวอินโดนีเซียคนต่อมา เขาได้มีมุมมองตรงนี้ว่า นักเตะไทยมีทักษะพื้นฐานที่ดี ส่วนอินโดนีเซียต้องเรียนรู้จากไทย ไม่ใช่เอาแต่วิ่งและใช้พลังอย่างเดียว ฟุตบอลมันต้องใช้สมองด้วย มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อมา นอกจากนักเตะอินโดนีเซียจะอายุน้อยแล้ว ลีกท้องถิ่นของอินโดนีเซียยังขาดการพัฒนา ฉันอยากให้นักเตะอินโดนีเซียออกไปหาประสบการณ์ในลีกที่ดีกว่านี้ และนี่ก็เป็นความรู้สึกของชาวอินโดนีเซียคนสุดท้าย โดยเขาได้เข้ามากล่าวตรงนี้ว่า หวังว่าสมาคมจะรักษาทีมงาน และโค้ชชินแตยองไว้นานที่สุด พวกเรากำลังมาถูกทางแล้ว และนี่ก็เป็นความคิดเห็นบางส่วนของชาวอินโดนีเซีย เมื่อทีมชาติไทยชนะอินโดนีเซีย และคว้าแชมป์ฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน AFF Suzuki Cup 2020 เป็นสมัยที่ 6 หากเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปในช่องของเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ